พระวจนะหนุนใจในวันนี้ จากพระธรรมปัญญาจารย์บทที่ห้าข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สองบันทึกว่า เจ้าจงระวังเท้าของเจ้าเมื่อเจ้าไปยังพระนิเวศของพระเจ้า เพราะว่าการเข้าใกล้ชิดเพื่อจะฟังก็ดีกว่าคนเขลาถวายสักการบูชา ด้วยว่าเขาไม่รู้ว่าตนกำลังทำชั่ว อย่าให้ใจของเจ้าเร็วและอย่าให้ปากของเจ้าพูดโพล่งๆต่อเบื้องพระพักตร์พระเจ้าเพราะว่าพระเจ้าทรงสถิตในสวรรค์และเจ้าอยู่บนแผ่นดินโลกเหตุฉะนั้นเจ้าจงพูดน้อยคำ ข้อคิดจากพระวจนะ ชีวิตในพระนิเวศพระเจ้า หนึ่ง ต้องระวังเท้า ให้เท้านำตัวไปใกล้ชิดพระเจ้า อย่าให้เท้านำตัวไปใกล้ชิดคนโง่และคนชั่ว สอง ต้องระวังใจระวังความคิด อย่าด่วนตัดสินต้องใช้เวลาต้องมีสติต้องไม่ลำเอียง สาม ต้องระวังปากอย่าพูดมากอย่าพูดไร้สาระอย่าปากไวอย่าล้อเล่นเรื่องพระเจ้าขอพระเจ้าอวยพรค่ะ